ครับสำหรับองค์กรศาสนากับ ผลิตภัณฑ์ฮาลาลนั้น ก็มีความ สัมพันธ์กัน และก็องค์กรศาสนาก็ มีความสำคัญในแง่ที่จะให้ องค์ความรู้ นะครับแก่ ผู้ที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ฮาลาล ให้สอดคล้องกับหลักการของศาสนา ที่ได้กำหนดเอาไว้ ในแต่ละเรื่อง เพราะผลิตภัณฑ์ฮาลาลเมื่อผลิตขึ้นมา โดยถูกต้องตามหลักการของศาสนา ภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรศาสนา จะทำให้เกิดความเชื่อมั่น นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ฮาลาลจากประเทศไทยเรา นับเป็นเวลาถึงปัจจุบันก็ประมาณ หกสิบ กว่าปี ที่ได้มีการรับรองฮาลาล ถือว่าได้รับความเชื่อถือและได้รับความเชื่อมั่น จากผู้บริโภค จาก ทุกหนทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากประเทศ ทางแถบตะวันออกกลางซึ่งมีผู้นับถือศาสนาอิสลามอยู่เป็นจำนวนมาก และก็อยู่ใน ฐานะที่เรียกว่าเขาสามารถที่จะแสวงหาสิ่งที่ฮาลาลได้ และผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยเราก็ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับเป็นที่นิยม ของผู้บริโภค เพราะฉะนั้นองค์กรศาสนา เมื่อได้มากำกับดูแล ว่าการผลิตทุกขั้นตอน เป็นไปโดยถูกต้องตามหลักการของศาสนา ก็จะได้รับความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคและทำให้สินค้าของไทยเรานั้นสามารถส่งออกไปจำหน่ายได้อย่างกว้างขวาง
ครับ การจัดงาน World HAPEX ในปีนี้นะครับเป็นปีที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งในปีนี้เรามีหัวข้อหลักในเรื่องของ ของ วิทยาการและนวัตกรรมฮาลาลนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่ เข้ากับยุคสมัยในเรื่องของการที่จะต้อง อาศัย ทางด้านความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่ เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็จะเป็นนำเสนอในองค์ความรู้เกี่ยวกับวิทยาการและวิทยาศาสตร์ฮาลาลแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่ประดิษฐ์ใหม่ๆที่จะมาสนับสนุนการรับรองมาตรฐานฮาลาลนะขององค์กรศาสนานะครับแล้วก็เป็นการเปิดเวทีให้กับนักวิจัยนักวิชาการนะได้มีเวทีมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะโดยเฉพาะผู้ประกอบการฮาลาลเนี่ยก็จะได้นำสินค้าฮาลาลเนี่ยมาจำหน่ายแล้วก็สามารถจะ เข้าสู่กระบวนการ business matching หรือว่าเจรจาทางธุรกิจด้วยอันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำคัญสำคัญนะครับใน ในในงาน World HAPEX ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างจากปีที่แล้วก็คือในเรื่องของการที่เรามี section ใหม่ขึ้นมาก็คือ Global Halal Forum นะครับ ซึ่งปีนี้เราจัดสอง section ด้วยกันนะซึ่งก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะถ้าจากประเทศไทยก็จะมีรองศาสตราจารย์ดรประกรณ์ปริยากรนะครับมาเป็นผู้แทนของประเทศไทย แล้วก็จากต่างประเทศก็จะมีทั้งซาอุดิอาระเบีย บาห์เรนนะแล้วก็ประเทศปากีสถานนะครับ ก็จะเป็นสมาชิกของ โอ ไอ ซี นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่จะให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถที่จะ มารับรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็วิวัฒนาการของฮาลาลไม่เฉพาะแค่ประเทศไทยอย่างเดียว แต่จะรับรู้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกมุสลิมด้วยครับ ตอนนี้ก็มีมีการขยับ มูลค่าการการซื้อขายของผลิตภัณฑ์ฮาลาลโลกนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน เหรียญ เรียกอะไรหนึ่งล้านล้านอ่ะหนึ่งล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเฉพาะประเทศประเทศไทย ประเทศไทยประมาณสี่หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ นี่คือสิ่งที่ทางสถาบันได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวของ การตลาดฮาลาลโลกครับ ก็ก็ติดตามมาเป็นระยะนะครับในเรื่องของภาษีดังกล่าว แต่ก็ตามเพราะว่าสินค้าฮาลาลเป็นที่ต้องการมากนะครับในตลาดฮาลาลโลกนะคือ การที่เราจะมีส่วนแบ่งของตลาดฮาลาลโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ บางธุรกิจเนี่ยอาจจะมีความไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องแยกออกมาว่าในเรื่องของธุรกิจฮาลาลเนี่ยเป็นธุรกิจที่พิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าธุรกิจฮาลาลก็คือมันได้เจาะจงเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปเนี่ยบางทีลูกค้าที่เป็นมุสลิมก็อาจจะไม่ได้สนใจมากมายเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเป็นฮาลาลเนี่ยก็ได้ทั้งมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิม มันก็จะเป็นตลาดที่มันกว้างกว้างกว้างจาก สินค้าทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษีดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายครับแน่นอนครับเราเราเรามีการ เรามีการอัปเดตนะข้อมูลในเรื่องของ ตลาดฮาลาลโลกนะครับ ตอนนี้เราก็มีทีมที่จะดูแลในเรื่องของตลาดฮาลาลนะเฉพาะเลยนะครับ การวิเคราะห์ในเรื่องของการตลาดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ขาดข้อมูลในด้านการตลาดเนี่ยก็สามารถจะมาขอคำปรึกษาที่สถาบันฮาลาลมอได้เลยครับ
งานนี้ครับงาน
อ่า ก็จะมี pavilion ของสถาบันฮาลาลที่รอให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาขอคำปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ
ในการ ดำเนินงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้น เราก็ดูศักยภาพของท้องถิ่นนะครับ และเรื่องฮาลาลนั้นก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของภาคใต้นะครับ เพราะว่าเรามีพี่น้องมุสลิมที่มีความรู้ทางด้านนี้เยอะนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้วยรวมถึงกระทรวงการอุดมศึกษา หรือกระทรวงอวของเราเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ในการขับเคลื่อนร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเรื่องของความรู้เรื่องของมาตรฐานทั้งกระบวนการผลิตเรื่องของการให้บริการตามหลักศาสนาหลักการฮาลาลดังนั้นสถาบันฮาลาลเราเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยวิชาการที่ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะยิ่งทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการได้เตรียมความพร้อม ได้เรียนรู้มาตรฐานที่ถูกต้องเพื่อขอตราฮาลาล เครื่องหมายฮาลาลจากทางสำนัก คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยดังนั้นเราเราใช้ความรู้นำ ช่วยพี่น้องประชาชนในการสร้างโอกาสสร้างอาชีพ เพิ่มช่องทางในการประกอบธุรกิจทั้งในพื้นที่และการส่งออกครับครับสถาบันฮาลาลของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เป็นตัวกลางในการเชื่อมคณะต่างๆ ที่มีองค์ความรู้ที่จำเป็นไม่ว่าคณะอุตสาหกรรมเกษตรคณะแพทย์คณะเภสัชศาสตร์ คณะพยาบาลการให้บริการ ทางสุขภาพต่างๆเนี่ยนะครับทางเวลเนสซึ่งมีหลักการอิสลามอยู่ส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยเราพยายามปรับระบบให้เป็นโมเดลที่สามารถนำไปใช้ต่อให้พี่น้องที่สนใจนำไปทำประกอบธุรกิจได้เราสร้างองค์ความรู้ครับไม่ได้ไม่ได้สร้างธุรกิจนะเราสร้างองค์ความรู้เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้ทำการฝึกอบรมต่างๆซึ่งต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยท่านเป็นที่ปรึกษามาตลอดตั้งแต่ท่านยังไม่เป็นจุฬาราชมนตรีนะครับปัจจุบันท่านก็กรุณามากนะวันนี้ท่านก็มาเป็นประธานเปิดงาน World HAPEX ครั้งที่ สิบสี่ ของเราของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็อยากเรียนว่าเราเป็นหน่วยวิชาการนะครับเราไม่ใช่หน่วยหน่วยธุรกิจนะครับดังนั้นเราทำด้วยความตั้งใจจริงที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการเพื่อให้ท่านมีความพร้อมเข้าสู่ การค้าโดยหลักการของ อิสลามในเรื่องฮาลาลที่มีมาตรฐานเป็นที่เชื่อถือได้ระดับโลกครับ